สวีดัสสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมเป็นเคาน์เตอร์นะครับบานสไลด์ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับไม้สักแท้ทำเป็นสีเสี้ยนขาวครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยน้องสีอะไรเนี่ยทำไมพี่ไม่เคยเห็นเลยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ต้องเขาเรียกว่าได้รับการนิยมเป็นอย่างมากคุณลูกค้าครับเป็นเฉดสีเสี้ยนขาวนะครับพอกแป้งเข้าไปในลายไม้สักนะครับแล้วก็ขัดทิ้งนะครับดูสิฮะคุณลูกค้า สวยมากครับตัวนี้เพิ่งทำออกมาเลยนะครับผมเลยขออนุญาตพาลูกค้าและพาคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมาชมกันนิดนึงเป็นต้องเรียกว่าเหมือนเป็นตู้เคาน์เตอร์อเนกประสงค์ครับลูกค้าใช้งานได้หลากหลายมากหนึ่งเลยบางลูกค้าผมบางท่านไปวางในห้องครัวสไลด์เก็บของด้านในได้นะครับเก็บถ้วยจานชามได้ข้างบนวางเป็นเหมือน top ทำครัวได้เลยนะครับบางท่านก็ไปวางทีวีบางท่านก็ไปเก็บผ้าผ่อนโอ้โหได้หลายแบบต้องบอกเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์เลยดีกว่าคุณลูกค้าครับ ผมขออนุญาตให้ขนาดก่อนเลยคุณลูกค้าครับเคาน์เตอร์ตัวนี้นะโอ้โหดูลายสิครับคุณลูกค้า สวยมากท่านใดที่รับชมแล้วอยากได้รีบติดต่อมาเลยนะคุณลูกค้าครับเพราะว่าสวยๆแบบนี้ผมบอกแอบกระซิบกันนิดนึงว่าอยู่ไม่นานแป๊บเดียวคุณลูกค้าครับส่วนใหญ่จะมีเจ้าของไปไวนะตัวนี้แต่ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของลึกก่อนคุณลูกค้าลึกอยู่ที่ห้าสิบเซนยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่สองเมตรครับสูงรวมอยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับโดยแบ่งออกเป็นบานเลื่อนสองบานหรือบานสไลด์นะครับนี่ขออนุญาตครับปลื้ดอย่างนี้เลยคุณลูกค้าครับใช้งานง่ายมากเนี่ยครับ เลื่อนออกไปเลยด้านในคุณลูกค้าประกอบกันด้วยกันชั้นหนึ่งชั้นสองช่องก็คือวางของด้านบนได้หนึ่งช่องหนึ่งชั้นชั้นล่างอีกหนึ่งชั้นเป็นสองชั้นนะครับนี่ฮะไม่ได้เคาะอันมานานแล้วคุณลูกค้าครับคลิปนี้ขอกลับมากันหน่อยเคาะอันนิดนึงเน่เน่เน่ดูครับ ไม้สักแท้ครับนี่ครับ แล้วที่สำคัญคุณลูกค้าด้านในเราทำเป็นสีเสี้ยนขาวให้หมดนะ สีเสี้ยนขาวร้านผมการันตีก่อนเลยว่าเน้นคุณภาพครับที่อื่นยังไงไม่รู้แต่ที่เราเนี่ยครับด้านนงด้านในผมทำให้หมดนะครับนี่ครับชั้นล่างลงมาพนักงานขูดขูดต้องขูดทั้งหลังนะครับนี่ครับโชว์ไปเลยดูฮะ ไม้สักแท้ๆคุณลูกค้าการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งตัวนะนี่ครับด้านในคุณลูกค้าท่านใดที่ไปวางของกลัวมันจะเล็กไปหรือเปล่าชั้นด้านในชั้นบนนะครับความสูงอยู่ที่สามสิบเจ็ดเซนวางของที่สูงไม่เกินสามสิบเจ็ดเซนได้เลยนะครับด้านล่างอยู่ที่สามสิบสี่เซนภายในนะครับคุณลูกค้าไม่เกินนี้ยัดใส่ไปได้เลยนะครับนี่ครับเป็นบานเลื่อนสองบานซ้ายขวาแค่นี้เองคุณลูกค้าครับใช้งานง่ายมากนี่ครับเลื่อนแค่นี้เลยปื๊ด เนี่ยครับด้านในก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ด้านบนก็จะมาเขาเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับทรงบัวเรียบไม่มีบัวยื่นออกมาเลยนะครับ เรียบสวยงามมากแล้วนี่ครับด้านล่างจะเป็นบัวหลบก็คือมันจะมีหลบไปนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านข้างครับคุณลูกค้า นี่เลยคุณลูกค้าต้องสังเกตเห็นไหมฮะมันจะหลบเข้าไปนิดนึงนะครับเป็นรูปทรงของเขานะครับเป็นบัวหลบโดยรอบเลยข้างล่างจะเป็นบัวหลบรอบนะครับแล้วนี่ด้านข้างครับ คุณลูกค้าดูลายไม้แล้วกันนะครับนี่ครับไม้สักแท้ๆเลยนะครับก็สวยมากนี่ครับ ไม้สักแท้เดี๋ยวขออนุญาตวนให้ดูด้านหลังคุณลูกค้าบางท่านอาจจะบอกว่าน้องด้านหลังเป็นไม้อัดหรือเปล่านะครับหรือไม้อื่นหรือเปล่านี่เลยคุณลูกค้าครับ นี่ครับเคาะให้ดูรอบเลยไม้สักแท้ครับทำสีเส้นขาวให้ยันด้านหลังนะครับ ดูแล้วกันครับลูกค้าครับด้านหลังเราก็ทำให้นะครับถึงลูกค้าจะไปวางชิดติดกำแพงแต่ผมไม่รู้นะฮะเราทำให้หมดทั้งหลังเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับ ราคาตัวนี้คุณลูกค้าต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเป็นเฉดเส้นขาวจะแพงกว่าสีไม้สักธรรมชาตินะครับโดยตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นสีธรรมชาติไม้สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับคุณลูกค้าครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถ้าตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับต่างกันอยู่ประมาณ สองพัน บาทในการทำเฉดสีเส้นขาวแบบนี้นะครับคุณลูกค้าแต่ต้องเรียนก่อนว่าคุณลูกค้าครับการทำเส้นขาวเนี่ยกระบวนการมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับคือมันพูดกันง่ายๆเลยมันทำยากกว่าแค่นั้นเองนะครับขั้นตอนในการทำสีมันเพิ่มขึ้นมาแล้วกว่าจะได้สวยๆออกมาแบบนี้ครับยากมากๆคุณลูกค้าต้องขอเลยนะฮะตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับใกล้ๆมีบริการจัดส่งให้ฟรีครับมีส่วนลดให้นะครับไกลอยู่แถวไหนคุณลูกค้าแจ้งมาว่าตามระยะทางเดี๋ยวไงผมดูส่วนลดให้ลดให้ได้ส่งให้ด้วยจัดไปเลยครับคุณลูกค้าครับ มีบริการอยู่แล้วนะฮะท่านใดเขาเรียกว่าอยากได้สะดวกแจ้งมาเลยคุณลูกค้าอยู่แถวไหนนะครับกี่กิโลเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คให้แล้วก็ถ้าผมลดให้ได้ผมลดให้ด้วยนะครับแล้วก็ส่งให้ด้วยมีคนยกให้ถึงที่ครับคุณลูกค้ามีหน้าที่นับตังค์จ่ายอย่างเดียวนะครับหรือว่าท่านใดไม่สะดวกเป็นเงินสดก็มีการบริการโอนได้นะครับหน้างานนะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับหรือว่าอยู่ไกลอาจจะต้องขอมัดจำลูกค้านิดนึงนะครับเป็นเขาเรียกว่าเนาะ step ของทางร้านนิดนึงนะครับเป็นกฎของทางร้านก็ประมาณนี้คุณลูกค้าครับท่านใดชอบกำลังมองหาเคาน์เตอร์สักหนึ่งตัวผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะตัวนี้ รูปทรงเขาโมเดิร์นนะครับเรียบๆทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไม้สวยนะครับไม้สักแท้ทั้งหลังเลยใช้ก็สิบ ยี่สิบปีสามสิบปีเป็นสมบัติลูกหลานไปเลยนะครับแล้วเส้นขาวดูดิฮะเฉดมันจะทันสมัยอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวความล่าความล้าสมัยหรือว่าความแบบโบราณนะครับตัดไปเลยก็ประมาณนี้ครับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วกันผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะก่อนจากกันไปเช่นเคยคุณลูกค้าครับขอท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคุณลูกค้าวันนี้ผมขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ